ตะกร้าสินค้าหายไม่ต้องตกใจ เพราะว่าผมตกใจมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวิธีการทำตะกร้ากลับคืนมานะครับ ตะกร้านายหน้าที่อยู่หน้าช่องนะครับ เพื่อนสังเกตไหมครับ บางทีนะครับ มันก็หายไปดื้อๆซะงั้นนะครับ มันมีผลมาจากที่เราไปเชื่อมต่อกับ TikTok Seller นะครับผม
ลองคลิกไปที่ตะกร้าหน้าช่องของเพื่อนดูนะครับ อันที่2นี่นะครับ เห็นไหมครับ หายเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ร้านค้าตรงกลางนะครับ ก็หายเกลี้ยงไปเช่นกันนะครับ ตะกร้านายหน้าของผมนะครับ ไม่มีสินค้าเลยสักอันนะครับ โหลงเหลงนะครับ
อธิบายให้เพื่อนเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือ Tiktok Shop นะครับ กับ TikTok Seller นะครับ ก็คือ Tiktok Shop เนี่ย ก็คือจะเป็นตะกร้านายหน้านะครับ ก็คือหมายความว่าเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเองนะครับ สามารถดึงสินค้าตะกร้าจากผู้ขายต่างๆนะครับ ให้มาวางอยู่เรียงรายที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้นะครับ ส่วน TikTok Seller นะครับ ก็คือท่านที่จะเป็นผู้ประกอบการนะครับ หมายถึงว่าท่านที่บ้านมีสินค้าอยู่แล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะเอาสินค้านั้นนะครับ มาขายอยู่ใน TikTok Seller นะครับ ก็คือมันจะมี2แบบนะครับ แต่ละอย่างมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็น content creator นะครับ ก็แนะนำให้เป็น Tiktok Shop ไปดีกว่านะครับ ก็จะได้ไม่ต้องปวดหัวกับ TikTok Seller นะครับ TikTok Seller นี่มันจะต้อง เช็คสต็อกนะครับ ต้องวางแผนเรื่องค่าจัดส่งอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งถ้าท่านทำคนเดียวเนี่ยมันอาจจะปวดหัวได้นะครับ อย่างกับผมนะครับ อย่างกับผมก็มีสินค้าหลายอย่างนะครับ ที่อยู่ในร้านนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ ตั้งใจจะนำไปขายนะครับ
เอาจริงๆ ถ้าขายสินค้าตัวเองครับจะรวยกว่านะครับ แต่ว่าปีนี้ผมอยากจะโฟกัสไปที่ Content Creator นะครับ ก็คืออยากจะเป็น Best of Entertainment โอ้โหกล้าเนอะ วิธีทำให้ตะกร้ากลับคืนมานะครับ ก็ไปที่ TikTok Seller เลยนะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปล่างสุดนะครับ ตรงตั้งค่านะครับ ให้เลือกบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม ตรง Official Account นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ Tiktok Shop กับ TikTok Seller นะครับผม ตรงนี้เราเลื่อนไปล่างสุดนะครับผม แล้วก็กดยกเลิกได้เลยครับ วิธีนี้นะครับจะไม่ค่อยมีปัญหากับคนที่มีผู้ติดตามเกิน1,000 คนขึ้นไปแล้วนะครับ วันหลังเราถ้าอยากจะค้าขายนะครับ เราอยากจะเป็นคนขายเต็มตัวเต็มพิกัดแล้ว แล้วก็เราค่อยไปเชื่อมโยงใหม่ หรือสมัครใหม่ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ จริงๆ การเป็นนายหน้าก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่อย่างใดนะครับ วันหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ หรือว่าเดือนหนึ่งเป็นแสน 2-3 แสน ผมก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ โอ้โห ใน TikTok มีคนทำได้เพียบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนลองเลื่อนไปดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเห็นเองนะครับ
ข้อที่เด่นที่สุดของ TikTok Seller นะครับก็คือ ท่านจะได้กำไรเต็มๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปแบ่ง กินเปอร์เซ็นต์ค่านายหน้าอะไรกับใครนะครับ ท่านเป็นเจ้าของสินค้าแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ท่านก็สามารถตั้งราคาแล้วก็ กินค่าคอมด้วยตัวเองนะครับผม ก็คือถ้าสมมติกำไร 500 ท่านก็ได้กำไร 500 ต่อชิ้นเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปแบ่งคนนั้น 200 300 อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็คือข้อดีข้อเด่นของ TikTok Seller นะครับ
หลังจากเรายกเลิกการเชื่อมโยงแล้วนะครับ ให้เราลองไปเช็คที่ตะกร้าของเราดู นี่เห็นไหมครับ สินค้าที่ว่างเปล่าตะกี้กลับคืนมาแล้วนะครับ อยู่ครบเหมือนเดิมแล้วนะครับ ที่เราเคยเลือกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ จริงๆ ถ้าเราไม่มีหน้าตรงนี้ เราก็สามารถทำมาหากินได้นะครับ เพราะว่ายังไงคนน้อยมากนะครับ ที่จะคลิกเข้ามาดูตรงนี้แล้วซื้อนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ดูและมีอารมณ์ร่วมกับคลิปวิดีโอนะครับ ที่เราทำคลิปรีวิวแล้วก็ปักตะกร้ามากกว่านะครับ เวลาผมซื้อของผมก็ซื้อจากตรงนั้นนะครับ ดังนั้นไม่ต้องตกใจหน้านี้ไปนะครับ
ถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับ TikTok Shop หรือ TikTok Seller นะครับ หรือว่าการสร้างตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ การสร้างตัวตนนะครับ ผมจะพูดทุกเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งทำเหมือนกันนะครับ ผมมีอะไรผมก็จะรีบเรียนแล้วก็จะรีบมาอัปเดตให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดเป็นเพื่อนนะครับ กดหัวใจนะครับ กดคอมเมนต์นะครับ กดบันทึกกดแชร์นะครับ แล้วเราก็จะได้ไม่พลาดการปฏิสัมพันธ์กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ